ถึงฉันเป็นชายเหมือนควายซื่อบื้อ แต่ก็ยังถือสองมือยึดคุณธรรม ไม่เคยลวงหลอกปลิ้นปลอกหลอกใครให้ช้ำรู้ตัวว่าตนต้อยต่ำไม่เคยถลำใจกาย
เธออยู่แห่งไหน
ว่าฉัน
ใกล้ไกลฉันจะไปหา
สวัสดีค่ะ ซ้อปิ๋ม ครอบครัวพี่เป้าสายัณห์ สัญญานะคะ ขอฝากรายการคิดถึงสายัณห์ สัญญาไว้ในอ้อมใจของทุกๆท่านด้วย โดยมีดีเจจ๋าวราพรและอาจารย์แม้วเป็นผู้จัดนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี พี่เป้าทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ยังให้ความรักความศรัทธาติดตามเพลงพี่เป้าและผลงานพี่เป้าเสมอมา ขอบพระคุณมากค่ะ
หล่อไหม
เหรอ เปลี่ยนชุด
<chuckles>
<laughs> นะสายัณห์
อ่ะ
สัญญา พี่เป้าสายัณห์ สัญญานะคะ
ใช่
เขาจะถ้าพูดถึงเรื่องการแต่งตัวเนี่ย เนี๊ยบมาก
ใช่ใช่ใช่ก่อนออกหน้าเวทีเนี่ย
เป็นคนที่เนี๊ยบมาก เนี๊ยบมากแล้วแต่งหน้าเอง
<chuckles> ใช่ ใช่
แต่งหน้าเองอะไรเมคอัพอะไรเองหมดเลย ไปไหนๆเองแต่งหน้าเองหมดเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เป็นคนที่ที่แล้วก็เขาจะแต่งตัวที่ที่เขาเรียกว่าทันสมัย
น่า
นะคะ เสื้อเขาสูทชุดอะไรเขาเนี่ยจะทันสมัยหมด
<chuckles> ใช่
<laughs>
ก็รายการคิดถึงสายัณห์สัญญาเราก็จะออกเป็นคลิปแต่ละคลิปมาให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเอ่อท่านผู้ฟังก็ในคลื่น
อืม ค่ะ
หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ดห้า คลื่นคนรักสายบัวเนาะ
ค่ะ
แต่ละคลิปก็ในช่องของจ๋าวราพรแล้วก็ช่องอาจารย์แม้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ช่องอาจารย์แม้วส่วนมากจะลงไม่ได้เพลงสายัณเนาะ
อ่า
เอ่อจะค่อย
เพราะว่าจ๋าเนี่ยคุยกับพี่เป้าอยู่ ไม่ใช่พูดนึกนึกถึงอยู่ว่า
อ๋อเหรอ ใช่ไหม
ให้ลงได้นะ จะได้เปิดเพลงให้แฟนเพลงได้ฟัง
ใช่
นึกอยู่เสมอค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ว่า
ใช่ นึกอยู่เสมอใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าจริงๆแล้วแบบจะได้สตังค์ถามว่าอยากได้ไหม อยากได้
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าแลกกับกับคนดูแล้วลงคลิปได้เราลงคลิปดีกว่าเนาะ
ลงคลิปดีกว่า
ของเราขายตรงอื่นก็ได้เนาะ
ใช่ใช่
นะคะ เราจะได้รู้จักกัน
อ่า
ติดต่อได้ทางช่องออนไลน์ที่เขามีไงค่ะ ได้ทุกที่
ได้ได้ทุกที่เนาะ
ทุกที่นะคะ ที่เขามีออนไลน์ทุกทุกสื่อที่ว่าเขาเล่นกันเนี่ย
อือฮึ
เข้าไปจ๋าวราพรมีหมดนะคะ เข้าไปติดตาม เข้าไปกดไลค์ กดแชร์
ใช่ใช่
นะคะ เข้าไปได้หมดเลย ทุกช่องทางออนไลน์
ได้หมดเลยอ่ะก็
นะคะ
ก็ไปเพราะว่าไม่รู้ว่าคลื่นสถานีเราจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่ใช่ไหม่
ใช นะคะ ก็คุยกันนะคะ คุยกันกับกับกับสื่อของจังหวัดสมุทรสาคร ก็บอกว่าอาจจะมารวมตัวกัน
อืม
หรืออาจจะเขาให้เปิดแล้วไม่เปิดก็อาจจะมารวมตัวกัน แล้วก็มีสักสักคลื่นหนึ่งของจังหวัดสมุทรสาครอะไรแบบนี้
อ๋อ
หรือว่าเราอาจจะไป เอ่อ หาคลื่นนะคะ เช่าชั่วโมงเปิดสักชั่วโมงนึงเพื่อที่จะไม่ให้ลืมกันอะไรแบบนี้ก็ติดตามต่อไปนะคะศูนย์
อืม
แปด ห้า ศูนย์ ห้า เก้า สี่ เจ็ด แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งก็สอบถามรายละเอียดเนาะ
นะคะเบอร์เนี้ยเบอร์เนี้ยเป็นเบอร์ที่ใช้เป็นประจำ
ประจำเนาะ
นะคะ
เขาเขาจะให้ยุบเหรอนะ
ก็ต้องดูเรื่อยๆอะค่ะ
เอาไหม
ก็ ก็พูด พูดตรงๆนะคะ อาจารย์แม้ว
อ่ะ
เอ่อ สถานีวิทยุเนี่ย คนเนี่ยก็ ก็ ก็ฟังน้อยลงเหมือนกับดูทีวีเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกับคนอ่านหนังสือพิมพ์สมัยก่อนทุกเช้ามาเนี่ย ต้องมามีหนังสือพิมพ์เฟี้ยงหน้าบ้านเนี่ย
อืม
คนละหนึ่ง หนึ่งหนึ่งฉบับเป็นอย่างน้อย
หนึ่งฉบับ เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยเนาะ
ไม่มีแล้วก็เช้ามาแล้วก็โอ้โหข่าวเต็มสมองหมดเลย
ใช่ปะเปิดโทรศัพท์ดู
ใช่ไหมต้องยอมรับอะค่ะ เราถึงได้บอกว่าทุก ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามกลไกนั่นแหละ
ใช่ปะ แต่ขึ้นจ๋าวราพรเนี่ยมีคนฟังตลอดนะ
นะคะ <laughs> มีคนฟังค่ะ
ไม่ลดไม่ลด
ไม่ลดไม่ลด
ใช่ปะ
ไม่ลด
เราก็จึงมาอัดรายการใช่ไหม
นอกจากว่า อายุเขามากขึ้นเขาก็จากโลกนี้ไปก็มีเหมือนกันมันเป็นกลไกธรรมชาตินี่ฟังแล้วไม่ตาย
ใช่ปะก็ ใช่ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะ
<laughs> ก็ยังมีคนฟังอยู่ก็ยังมีคนที่ว่าโทรมาขอเพลงโทรอะไร
มีคนฟังค่ะ อ่า ใช่
เนาะคุณจ๋าวราพร
ค่ะ
ก็ก็ถือว่ายังยังมีคนดูอยู่
ค่ะ
คนฟังอยู่
อืม
ก็ผลิตภัณฑ์อะไรก็ทุกๆผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ก็ยังไปได้ดีอยู่อะไรเงี้ยเนาะใช่
ก็ไปได้อยู่ แล้วก็เราเรา เรา เอ่อ เขาเรียกอะไร ดูแลลูกค้าอย่างดี
อ่าอ่าใช่ใช่
นะคะ ก็เข้ามาคุยกันที่ร้านได้นะคะเข้ามาคุยกันที่ร้านได้
นะ
แล้วก็มาคุยถึงเรื่องเพลงพี่เป้าก็ได้
ได้เนาะ
นะคะไม่โทรมาก็แวะมานะคะ ใครที่อยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าผ่านมาจังหวัดเอ่อสมุทรสาคร
อ่ะเออ ใช่
มาอำเภอบ้านแพ้ว
นั่น
มาในตัวอำเภอเนี่ยค่ะ แล้วโทรหาจ๋าก็ได้ว่าร้านอยู่ตรงไหน
เนาะ เออใช่ศูนย์แปดห้า
เรามาพูดคุยกันเรามาอ่า
ศูนย์ห้าเก้าสี่เจ็ดแปดหนึ่ง
เราจะมาเป็นเพื่อนกัน เป็น เอ่อ กัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน
ใช่ แวะมากินน้ำสักแก้วอะไรเงี้ยกาแฟสักซองอะไร
นะคะ อ่า อ่ามาชิมกาแฟก็ได้อะไรก็ได้นะคะ
ใช่ปะ ก็ มันมีหลายผลิตภัณฑ์แล้วนะเออ
มีมันเราไม่โฆษณาแล้วกัน เดี๋ยวว่า
ใช่ปะ
เรา เอ่อ จัดเพลงพี่เป้า เราก็อยากจะมอบเพลง
มอบเพลง
ให้ฟัง
อ่าใช่
นะคะ แต่ว่าไอ้หลังไมค์เราค่อยๆคุยกันในเรื่องของ
ค่อยค่อยเออค่อยว่ากัน
ของเรื่องธุรกิจเนาะ เราคุยข้างหลังเนาะ
อ่า ใช่
นี่เรา เรามาทำกันด้วยใจนะ อาจารย์แมวก็ไม่ได้ตังค์นะ จ๋าก็ไม่ได้ตังค์นะ
อ่าใช่ก็
อืม
เอ่อมาเพลินๆเนาะก็นึกถึงว่าเราตอนอยู่วงกันเอ่อตอนใกล้ชิดกันอะไรเงี้ย
เพลินๆอืม เปรียบเสมือนว่าเรา เรา เอ่อ ระลึกถึงครูบาอาจารย์เนาะ เพราะว่าพี่เป้าก็เป็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ที่
ใช่ อ่ารุ่นใหญ่เออก็
ใช่ไหมหลายๆสิ่งที่ที่ว่าความ
บอก
ความเนี้ยบ ความละเอียด ความที่บุค
อืม
บุคลิกต่างๆเนี่ย
อ่า
นะคะ ความเนี้ยบเนี่ยคือบางทีบางครั้งเนี่ยเราทำรายการไปเนี่ย
อืม
เราทำรายการไม่ดี แล้วก็สู่คนฟังไม่ดี แล้วก็ไม่ ไม่ ไม่ภูมิใจนะ
ไม่ภูมิใจใช่ใช่
นะคะแล้วก็เอาคำที่พี่เป้ามาพูดมา ความละเอียด
อืม
ความที่ให้คนเขารักเราตลอดไปอะ ทำยังไงให้รักกันยืดเยื้อยาวๆกันไปแบบนี้
อ่าใช่ จะว่าหยุดยาวกันไป
นะคะ
ก็เป็นรายการคิดถึงพี่เป้าเนาะก็เปิดเพลงพี่เป้าให้ฟัง
อ่า
แต่ละคลิปละคลิปก็ขอเพลงกันมาได้
อืม
ใต้ใต้ลิงก์ของเราที่เราออกอากาศไปเนาะ
ใช่
ก็มาฟังเพลงพี่เป้าด้วย คุย สรรพสิ่งสิ่งพสันสารพัน
<laughs>
อะไรประมาณเนี้ย
สรรพสิ่ง คุยกันเรื่อยไป
ก็
คุยกัน
เออบางทีเรานึกถึงได้ว่าเออพี่เป้าช่วงนั้นเออ
อา
ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
อา ใช่
พี่เป้าเขาเป็นคนติดดินนะ
เขาเป็นคนติดดิน
ใช่ไหม
เป็นคนกินง่าย อยู่ง่าย
ใช่
สบาย ๆ
ปูเสื่อใต้ต้นมะพร้าวอะไรเงี้ยใช่ไหมเออ
นะคะ อา ค่ะ
ก็ เออ ยังยังยังจำ
จำได้นะ
เอ่อ นิดนิดหน่อยหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครคิดถึงก็ไปค้นหาในช่องยูทูบนะ
ใช่ไหมยังมีอยู่เนาะเป็นภาพเก่าๆภาพ
จะมีอ่าภาพ ภาพ ภาพเก่า ๆ แล้วก็มีภาพยนตร์ ตัวอย่างภาพยนตร์ พี่เป้าแสดงภาพยนตร์ไว้หลายเรื่องนะ
อ่ะ อ่ะ
นักร้องนักเลงนะคะมืออ่า
ใช่ใช่ใช่
นักร้องปืนโหด
นั่นอ่าอ่า
เอ่ออะไรพเนจรเนี่ย
อ่าอ่าใช่
นะคะแล้วก็ ค แสดงเป็นคน อ่า ขายลอตเตอรี่ ตาบอด อะไรเงี้ย หลายหลาย
อ๋อใช่
หลาย หลาย ๆ อย่างที่ ที่มีมาก มากความสามารถ
อ๋อใช่ใช่
จะต้องบอกแบบนี้
อ่ะ
นะคะ ก็เสียดายค่ะ แต่ว่าทุกคนก็ต้องจากไปจากโลกนี้เนาะ
ใช่ไหม
นะคะเรา
ถึงถึงเวลา
เออ เราอยู่ตรงนี้เราก็ เราก็พูดกันคิดถึงกันให้หายคิดถึง
ใช่ใช่เราก็รำลึกถึงกันอยู่
อืม ค่ะ
เราก็จะจัดรายการไปอีกประมาณเจ็ดสิบกว่าปีเนาะ
<laughs> อาจารย์แม้วต้องนั่งวีลแชร์จัดเหรอ <chuckles>
อ่า อ้าว อ้าวก็ช่วงนี้เข้าไปฟังเพลงพี่เป้ากันเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมมาเชียร์มาแชร์กันเนาะฟังเพลงครับ
ที่ติดตาม ค่ะ ค่ะ
คอยวันเวลาให้ดอกฟ้าร่วงมาลงดิน ทุกวันฉันเฝ้าทวิน ว่ายุพินคงจะเห็นใจ กับคนบ้านนาที่ไขว่คว้าและยังฝันใฝ่ ดอกฟ้าที่อยู่แสนไกล หวังไว้สักวันคงสม มันคงยังคอยเจ้ากระต่ายน้อยที่ดอยชายนา มองเห็นจันทร์เพ็ญบนฟ้า อยากจะคว้าเจ้ามาเชยชม แต่ไกลเกินฝันที่ดอกฟ้านั้นจะมาให้ดมแค่เพียงแสงชายให้ชม ก็ยังสุขสมหรือไทย ไอ้หนุ่มบ้านนากินแต่ปลาร้าน้ำปลาผักกิน เป็ดไก่ไม่เคยได้ชิมอยากลิ้มก็ไม่เคยได้ ได้เพียงแค่มองคนอื่นเขาจองแล้วคว้าเอาไป ไม่รู้จะทำชะไหน จะได้เหมือนคนอื่นเขา นั่งนอนนับวันว่าความฝันจะเป็นความจริง แต่อาภัพเรื่องผู้หญิงแปลกแต่จริงผู้หญิงกับเรา ไม่เคยสมหวังทุกวันยังต้องมานั่งเฝ้า ใต้ต้นไม้ปลายนาเราเห็นแล้วเศร้าโทเจ้ากระต่าย ไอ้หนุ่มบ้านนากินแต่ปลาร้าน้ำปลาผักจิ้ม เป็ดไก่ไม่เคยได้ชิม อยากลิ้มก็ไม่เคยได้ ได้เพียงแค่มองคนอื่นเขาจองแล้วคว้าเอาไป ไม่รู้จะทำชะไหน จะได้เหมือนคนอื่นเขา นั่งนอนนับวันว่าความฝันจะเป็นความจริง แต่อาภัพเรื่องผู้หญิงแปลกแต่จริงผู้หญิงกับเรา ไม่เคยสมหวังทุกวันยังต้องมานั่งเฝ้า ใต้ต้นไม้ปลายนาเราเห็นแล้วเศร้าโทเจ้ากระต่าย คืนปล่อยให้ฉันโง่ฉันคงไม่พอใจเธอจะรวยแค่ไหนไม่ใช่เรื่องของฉันอยู่ที่ความจริงใจรักแล้วไม่ลวงกันรวยหรือว่าจนนั้นฉันไม่หวั่นไหวเลยหากว่าใจตรงกันงั้นจงฟังคำเอ่ยมอบใจยกให้หมดเลยไม่เคยคิดหลอกลวงใครฉันกลัวว่าแต่เธอนั้นจะไม่จริงใจรักฉันจริงแค่ไหนอยากรู้ใจนะเออ คืนปล่อยให้ฉันโง่ฉันคงไม่พอใจเธอจะรวยแค่ไหนไม่ใช่เรื่องของฉันอยู่ที่ความจริงใจรักแล้วไม่ลวงกันรวยหรือว่าจนนั้นฉันไม่หวั่นไหวเลยหากว่าใจตรงกันงั้นจงฟังคำเอ่ยมอบใจยกให้หมดเลยไม่เคยคิดหลอกลวงใครฉันกลัวว่าแต่เธอนั้นจะไม่จริงใจรักฉันจริงแค่ไหนอยากรู้ใจของเธอ